สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาล้างแปรงแต่งหน้ากันด้วยน้ำยาล้างแปรงจาก MAC Brush Cleanser แปรงที่นำมาล้างวันนี้นะคะ ก็คือเป็นแปรงเล็กทั้งหมด ก็เป็นแปรงที่เกี่ยวกับเรื่องของงานตาแล้วก็งานคิ้ว ส่วนแปรงที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมา ซึ่งไม่ว่าจะเป็นแปรงลงรองพื้น แปรงปัดแก้ม หรือว่าแปรงปัดหน้า เก๋จะไม่ใช้น้ำยาล้างแปรงของ MAC ในการล้างนะคะ สาเหตุก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ ก็เป็นเพราะว่าน้ำยาล้างแปรงของ MAC นะค่อนข้างมีราคาที่สูง เมื่อใช้กับแปรงที่มีขนาดใหญ่มันก็ค่อนข้างจะเปลือง น้ำยาล้างแปรงของ MAC ตัวนี้เขาก็จะช่วยทำความสะอาดคราบสกปรกคราบเมคอัพต่างๆที่ติดอยู่ภายในแปรงให้หลุดออกอย่างสะอาดหมดจด ช่วยปรับสภาพเส้นใยของขนแปรงช่วยรักษาขนแปรงให้ใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นไม่พังง่ายแล้วก็ขนแปรงมีความนุ่มขึ้นบรรจุภัณฑ์เขาก็จะเป็นขวดพลาสติกนะคะแล้วก็ฝาสีดำน้ำสีชมพู เวลาเปิดปิดเขาก็จะมีปุ่มกดอยู่ตรงนี้ เวลาเปิดมาก็จะมีเสียงแล้วก็เทแล้วก็บีบน้ำออกได้เลย ปริมาณที่เขาให้มาอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้า มิลลิลิตร ราคานี่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมนะคะก็คือกระดาษทิชชู่แล้วก็มีถ้วยใบเล็กๆใบหนึ่ง เก๋จะใช้ถ้วยใบเล็กๆเนี่ยเฉพาะตอนที่เก๋ ล้างแปรงในจำนวนที่หลายๆแปรงนะคะ ถ้าล้างแค่แปรงสองแปรงสามแปรงอย่างเงี้ย เก๋จะไม่ใช้ถ้วยนี้ เก๋จะใช้กระดาษทิชชู่อย่างเดียว เดี๋ยวเก๋จะมาทำให้ทุกคนดูก่อนนะคะ เวลาเก๋ล้างแค่แปรงหนึ่งหรือสองแปรงเนี่ย เก๋จะไม่เทน้ำใส่ถ้วยนะคะ แต่เก๋ก็จะดึงทิชชู่ออกมาประมาณสามแผ่น แล้วก็ พับอย่างนี้สักสองครั้ง อ่า แต่เก๋จะเท น้ำยาล้างแปรงลงอย่างนี้เลย นิดนึงนะคะ อ่า แล้วก็ใช้วิธีถูไปถูมาอย่างนี้เลย คราบสกปรกต่างๆก็จะออกมา เมื่อด้านนี้เราทำจนสีมันเต็มแล้ว แล้วก็กลับด้านมาใช้อีกด้านหนึ่ง แล้วก็เกลี่ยทำความสะอาดต่อ ถ้าคราบสกปรกยังไม่หมดอีก เราก็ เพิ่มน้ำยาเข้าไปอีก คือทำให้ทิชชู่มันขาวนะคะ เราถึงจะหยุด แล้วก็กลับอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ผึ่งลมไว้สักแป๊บหนึ่ง หรือไม่ก็เป่าพัดลมแป๊บหนึ่ง แล้วก็สักพักก็แห้งแล้ว ทีนี้มาดูวิธีการล้างหลายๆแปรงบ้างค่ะ ก็ล้างหลายๆแปรงเราก็ขี้เกียจที่จะมาเททีละนิดทีละหน่อย ให้เทน้ำยาลงไปที่ถ้วยนะคะ โอเค แล้วก็เหมือนเดิม เอากระดาษทิชชู่ แล้วก็ ใช้แปรง จุ่มลงไป ที่น้ำยา แล้วก็มาใส่ทิชชู่ ทำความสะอาดได้เลย ตัวนี้ก็จะง่ายขึ้นกว่าการไป เททีละนิดทีละนิด เวลาใช้ก็กลับด้านด้วยนะคะ เพื่อความไม่สิ้นเปลือง กลับด้านไม่พอ กลับด้านอีกรอบ โอเค ก็สะอาดขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ทำแบบเดียวกันทุกแปรงเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ชอบตรงที่เขาสามารถทำความสะอาดได้อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็ว เวลาล้างเสร็จเราสามารถตั้งหัวแปรงขึ้นได้อย่างนี้เลย โดยไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะไหลย้อนกลับเข้าไปที่หัวแปรง แล้วก็ไปทำลายกาวยึดของหัวแปรงให้มันเสื่อมสภาพลง อีกอย่างหนึ่งเขาสามารถแห้งได้ไวแค่เราเอาไปวางผึ่งลมไว้สักพักหนึ่ง หรือไม่ก็ถ้ารีบใช้ก็ไปเป่าพัดลมสักแป๊บหนึ่ง มันก็แห้งแล้วก็สามารถพร้อมที่จะใช้งานได้เลยค่ะ ถึงราคาจะสูงไปนิดนึงแต่ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการใช้งาน ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งานดูก็ไปขอลองได้เลยนะคะที่เคาน์เตอร์ MAC หรือไม่ถ้าสนใจสั่งซื้อไม่อยากจะไปที่เคาน์เตอร์ ก็ที่ MAC ออนไลน์เขาก็มี ส่วนแปรงที่มีขนาดใหญ่หรือพับหรือไม่ก็ฟองน้ำเก๋มีวิธีล้างยังไงใช้อะไรในการล้าง เดี๋ยวเก๋จะทำให้อีกคลิปหนึ่งนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ